น้ำใจไม่มีนะก้อย
ชามใหญ่ๆไม่มีแกงนะ ใส่แกงให้วันมาเที่ยวชาม
ไม่ว่าก่อน
ดู
ฮะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ก็ตามถ่ายรูป เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยรองเท้าไม่ได้
เออเออ
เออนั่นแหละโทรศัพท์นั่นแหละ
โทรศัพท์
ฮัลโหล
มันข้าว มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อวันไม่กินเนื้อใช่ไหม
ตามมาแล้วแล้วอย่าลืม แก่ไปหมดแล้ว แม่ตามมาแล้วเร็วตาวันมาแล้วเร็ว
เอาพับผ้าหมดแล้วเหรอ อ๋อ
ตามมาแล้ว
เดี๋ยวให้มันคลานก่อนนะพิน
ตามมา
มีแกงอะไรกินไหม
แม่กี้เลยกับ
เดี๋ยวนอนแล้วค่อยปูใหม่
กับต้มยำปลาช่อนวันนะครับ แกะข้าวเปลี่ยนชาม ปออยู่กับแม่เหรอ ไปส่งอาหารก็ได้
ฮะ เสียงอะไร
ตัวหาอะไรที่ไหน นี่มันกฎแห่งชาติ
เฮ้ยกินข้าวยังแม่
อย่านะภาษา เผลอว่าแม่